วันคือช่วยเยอะไหมช่วยจะไทยได้โอ้ยมันจีได้ถึง
เอ๊ะเปิดแล้วอย่าบอกครั้งแล้วนะ ไอ้จุนดีอลวงกับไอ้เราเออโม
มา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 
หนูหนูหนูอย่าไปหนูน้ำลึกมาเร็วๆมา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 เล่นกับแม่โมเร็วๆค่ะมาเจอกันนะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะวันนี้ก็พาสองแม่ลูกของเรานะคะได้ออกมาเดินเที่ยวนะคะ
มาเร็วมา มา
เมื่อวานก็ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะนี่ก็เลยนะคะได้พาสองแม่ลูกของเรานะคะออกมาเที่ยวกันนะคะ ไอ้กลองเราไอ้ ปลูนก็กินไอ้บลอ
ได้ ไอ้จากก่อนพืชอีน้องนี่
หนูเอาว่าพ่อเอ้ยจะตกน้ำหรือเปล่าล่ะพ่อ
หนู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  มามาละมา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 
อะไรดิเนี่ยจึงโล
มามามา มา
มาหนูมาหนูอย่าไปลงน้ำนะอ้วน
มา มาไปดู ไปดูเลย ไปดูเลยดูมา
อ่ะไปถูตัวเร็วๆแม่โม
ดูเลย ดู ดูเลยมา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 
เดินจีนะจีดุ้งบุ
นั่นเต็งละ เฮ้ย
ไอ้
เต็งได้น้องนี่ เต็งได้หลอกง่ายวะ
ไออีปุงแสงบืนโบ
ฮะ
มันอีเลยเด้นะ กลองไอ้พืชหนึ่งเฮยตวงในอีโมนะไหม
ก่อน พืชด้วยติดโลก
ละกลองบนลองหาอันตราย
แล้วกูเป็นเอง ผมจมแล้ว
อ้าวแล้วจะไปไหนล่ะ หนูไอเอ้ยบิโกออนเต้นะ
ตีก้นเลย
ตอนหูดหายหายเลยตัวล็อกก็บุญไอ้กอนไอ้จู
ว่าตัวเราก็คือเกลอันนี้แบบจริง
เอ๊ดิงโบโน
เอา นี่ไงจะถึงละเอา
เจ๊จีนาก็อันไอจีแม่ไหม
มา
อันไอแม่ไหมอันนังวอโลอันไอโปรไอยอง เนื้อจีนาคลังละไว้
อย่าลองส่อง มา
รีบไปไหนล่ะแม่โม อ้าวเรามีต้นโอ้ยตรงนั้นสงสัยมี
กลางโป๊ะ
อึ เอมีอึ <laughs> มีขี้ช้างเชือกอื่นแม่โมของเราโอ้ย
รถทานที่
ปล่อยเวียนงัดเลย ขนาดนั้นเลยนะแม่โม มีอึช้างเชือกอื่นนะคะแม่โมของเราไม่อยากจะถูนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนมาถูต้นใหม่นะคะดู ฝั่งอ้วนของเราสนุกหรือเปล่าล่ะครับอ้วน
กันไม่ได้หรอ ต้นพืช
ไอ้ดีเหรอไหนล่ะลองบล็อกนี่
ดันต่อจูเรือ จากเตะไม่ได้สนองเตะไง
ก็ตูมกลมดิมวยซาเล็ง
เฮียบัตรไอ้บุญลื่น
กลมสมอ
ไอ้บัตร
อาบเกียเอนนอมองยอนไอดันเอาบุญเกียไป
ไอ้ตรงก่อน
อะไรล่ะอ้วน
กะลาบึกะลาบึ
โอ้โอ้โอ้น้ำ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  กลองบอกเรา
คอยกินลูกอยู่ต่อ
ก่อนในเท้านึ่งกลอง โอ้โอ้โอ้อะไรล่ะ อ้วน เอา
แต่อยู่มันนะเลย ช่วยจริงๆกันตรงเราจะเชื่อ
คือไหม แม่พาคอย้าย
เอาให้ช่วยอยู่
ไม่ไอ้โย่อันนึงเราเลยนี่ เปิดกี่ละ
จะบิดบาดดี กันเองก็ซอย
เราแล้วอุ้ยหนูไอ้
เฮ้ยไม่หาย มาจากเกีย
อ๋อเลยลบนี่
เนาะตลาดเลยเนาะ
เนี่ยเจียเคยอุดตันลำไส้เลยนะเน่ฮะเน่มองไปอ้าวหนู
เจออะไรลูกช้างน้อย
ระเบิดก้อนใหญ่ หมูอ้วนเจอระเบิดก้อนใหญ่
นั่น แน่แน่สั่ง
เราละเฮ้ยนี่ ชิมละวะ
ก็ให้เชียร์เบสเก็ตไม่ดึกเลย
ไว้อีปอมีพอหาไปหนูไอ
โอ้ยดงมือก่อนเถิดกู ปุ่นถอยมาละมามา
เราในก็ลงละเฮ้ยนี่
มา
ไอ้กูดูไอ้มิบ่
เอ๊ะ
อุ้ยอึหนูแม่แตงโม เอถ้าอึก้อนนี้ไม่ออกมาไม่อยากจะคิดเล
ไอ้เมียจ้าละวะไอ้ลื่นเอว
ยแม่โมจ๋า
มาละมามามาจ้าก็ลองส่องเราไม่เรื่องไม่ได้กี่มา
หนูยืนไอเอล็อกจูเจ้
มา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 
เอยี่เซ็งเดือก็
เนี่ยที่คนนี้เนี่ย
ไอ้นี่แล้วก็เซ็งเดือเลือดในเกณฑ์เดือเลือดกระเต่าเหรอ
เยอะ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  มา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  มา มา เดินเที่ยว
<laughs> อ่ะแม่โมยังสนุกกับการถูอ่ะแม่โม อะไรเลยจะได้ไปอาบน้ำกันครับผม สนุกหรือเปล่าล่ะอ้วนฮะ อ้วนของเราได้ออกมาเล่นมีความสุขมากๆเลยอ่ะดูแม่โมอ่ะแม่โมอ่ะถูถูเดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำกัน
ลูกที่สามลูกที่สอง
ฮะ
ลูกที่สอง
ขาบนล็อกนะเล็กหน่อย
ว่าให้เสียนแม่แต่ไหนดิ้งกู ไอ้ปุ้ยดึงดูแล้วแต่ปุ้ยไปละล่ะ
ปืดลาต้องบุญดิอร่อยกันได้ล็อก แต่เป็นชิมเท
เนี่ยปุ้ยมันเราช่วยเนี่ยฮะเนี่ยไอ้กูไปไหนไหนถ้าไปกูก็นุ่งช่วยบุ้ย เพื่อสละจ่ายแล้ว ไอ้ไปเกี่ยวเนี่ยกี่หู
จะโยนเดินเด้อรอบนี้โยนลงบีอันไอ
อาจารย์แบบ
ดินเอ้ยเราเนี่ย
ดีเอจะไอ้พี่น้องเนี่ย
อ่ะฝั่งนี้ <laughs> ชอบใจมากๆเลยได้มาออกเที่ยวเนี่ยฮะ วันนี้พามาออกเที่ยวแต่ เที่ยงเลยแม่โมของเราอึก้อนใหญ่อึไม่อยากจะออกก็เลยนะพา อะไรอะดูพ่อ
ไปเลยไปเลย
อะไรนี่แกล้งแม่นี่
สังหารเลยกันนะสังหารเลยสังหารเลย
แกล้งแม่ทำไมมีแต่หนามดูอ่ะแม่โมไปไหนล่ะคะแม่โม
ถอยมาแล้วมาถอย โมจ๋าถอยมาถอยถอย
หมูอ้วนในแม่หนูไปไหนอุ้ยหายแม่ดุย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 อุ้ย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 
มา
ป้าไปอาบน้ำหรือเปล่าพ่อ ให้น้องถูก่อนเนาะ
มา
แม่โมจะให้ถูให้เต็มที่ก่อนค่ะแม่โม
มา
ดีป่ะนะ อันนี้ดินี่เกินนี่ มาแม่โมมาถูตัวให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยไปเล่นน้ำกันมา
มา ไอ้ชนะจะไอ้เลยพวก ไอ้กามกูดิไอ้กามกูน่ะลดอะไร
ปนมัวเน่ตัวนั้นในบ่เนื้อน้อยยอนมุดเจนนั่นล่ะ
มามาละมามาไอ้กามกูน่ะลดอะไรไอ้ล็อกล้อ ลำนี้ไอ้นั่งอยู่แล้วนั่นเรามองกำกล่องกับกวัด
มองเปิดมอยโกเชียงรายวังอากีไอ้เล็กตีเปิดน้ำปลาจีกลวงไอ
กล่องกับกวัด
อุดตันลำไส้ อับโลเปิดไอ้เล็กโล
กล่องกับกวัด
แม่โมต่อไปหนูอยากกินคำใหญ่เด้อแม่โมหนูรู้หรือเปล่า
แบบนี้เลย
ฮะ
อะไรจะเลย
เวลาหนูอึไม่ออกนี่อันตรายนะแม่โม
มั่ง
ก้อนใหญ่เนาะพ่อ
แค่นี้ครับ
ก้อนขนาดนี้เลยนะคะคุณแม่จ๋า
ถ้าลาน้อยนี่
เลยรีบพาน้องออกมาเดินนะคะแม่โมของเราได้ถูตัวเสร็จอึก้อนใหญ่ก็ ออกมาแล้วนะคะ
นี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็สังเกตดูอาการน้อง
สบายตัวแล้วสบายตัวแล้ว
<laughs> สังเกตดูอาการแม่แตงโมนะคะพอดีว่าโอ้นะน้องกินเยอะนะคะกินคำใหญ่ด้วยนะอึน้องก็
โอ้ ย
ก้อนก็เลยใหญ่นะน้องอึไม่ออกนะไม่พากับพ่อโพสนะก็เลยรีบนะคะพาน้องนะคะออกมาเดินนะคะให้น้องได้ถูตัวนะน้องได้ถูตัวเสร็จก็อึก้อนใหญ่ก็ออกมานะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แค่นี้ครับแม่ๆครับ
นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า
ก็ชั่งดูก็ประมาณ 3-4 กิโลนะครับ
สาเหตุของแม่แตงโมของเรานะคะที่ อึออกมา ก้อนใหญ่เพราะว่าอุ้ยแม่แตงโมของเรารีบกินนะคะกลัวหมูอ้วนแย่งนะคะแม่จ๋า นี่น้องก็นะคะอึก้อนใหญ่ออกมาแล้วนะคะน้องก็สบายตัวแล้วนะคะ
มันไม่เกี่ยวหรอกแม่ บางประเด็นก็ บางอย่างก็
อ่ะพอเอ้ยเล่นขอเดี๋ยวขอหัก
บางอย่างก็
อะไรอีกล่ะนี่ฮะ
อะไรนะ บางอย่างก็ฟันน้องหลุด
อันนี้ เอาเอ้ยอย่าลงตรงนี้นะครับอ้วนน้ำลึกครับผมหนูเดี๋ยวเข้าไปลงนู่นครับ
ฟันน้องแตงโม ถอยถอย ไหม
หนูยังไม่รู้ว่ายน้ำนะครับผมอ้วน
เนี่ยก็แต่สิไอ้สิ
บ่แอม
หูน้ำใสคือเนาะน้ำใสใจจริง
จีเออุตงอลือ สบายโล่งตัวหรือยังแม่โมโล่งหรือยังคะโล่งแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า
เข้าไปเอามาไหม
อุ้ยอึน้องก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะ
ไอ้อะพี่ล่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ฟันน้องก็หลุด เลย
น่าจะใช่นะคุณแม่จ๋าเพราะว่าฟันน้องหลุดนะคะ
มีอาการ
น้องก็เคี้ยวเหมือนว่าอาจจะไม่ค่อยจะละเอียดนะคะ ก็เลยทำให้อึนะไปอุดตันลำไส้นะคะ ก็อุ้ยอึก้อนใหญ่นะคะ แม่พาพ่อพดสังเกตดูอาการน้องก็รีบนะพาน้องออกมาเดินก็อุ้ยช่วงเที่ยงเลยนะคะ คุณแม่จ๋า
แปลกใจนะครับแปลก
พอได้นะคะ น้องได้มาถูต้นไม้นะอึก้อนใหญ่ก็ตก ออกมาแล้วนะน้องก็เลย มีการสบายตัวแล้วนะสำหรับแม่แตงโมของเรานะคะ อะไรดูฟังนี้อะไรจะมาแกล้งอาแม่อีกแล้วนี่ฮะ
อ่ะ วันเกิดของใคร
ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วครับผม
ใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
Happy birthday ครับอะไร
ครับก่อนแล้ว ไหนครับแบบไหนครับคุณแม่ก่อนวะ
อะไรแล้วจะมาไล่แม่ทำไมล่ะ
ขอเค้กคุณแม่ก่อนครับก่อนแล้วขอเค้กคุณแม่ก่อนครับ
อะครั บ อะขากล้วยด้วยขากล้วยด้วยเร็วๆครั
ขากล้วยด้วยขากล้วย ครับขอเค้กคุณแม่ก่อน
บ อะครั
บนสูงเฉยๆโอ้ยยังไม่เข้าโรงเรียนเลยบ่นี่
บ
ครับแล้วบนสูง
ครั
ครับโอ
บ
้
โอ้ยอุ้ยแม่แตงโมของเราสบายตัว่แล้วนะคะ
นี ใครอยากกินของหวานสวัสดีครับ คร
เป็นยังไงัล่ะแม่โมสบายตัวหรือยัง
บ ขากล้วย
สบายตัวแล้วก็จะได้อาบน้ำกันแล
อยากจะกระล่องนี่มัน
้วนะคะ ยกยากันระวัง เดี๋ยวแม่พากับพ่อพุธก็จะสังเกตนะคะอาการของแม่แตงโมตลอดทั้งวันนะคะวันนี้นะคะคุณแม่จ๋า ก็ดีใจมากๆเลยนะที่อึก้อนโตนะคะก็อุ้ยออกมานะใหญ่มากๆเลยนะคะ
เดินหน้าต่อไป ไปชูเทนู่น มันไม่มีช้างวะ
หมูอ้วน
มา มวยยังมา
ป้าแม่โมป้าตรงนี้น้ำลึกด้วยป้าเดี๋ยวหมูอ้วนจมป้า นี่ก็จะพาสองแม่ลูกของเรานะคะ ลงเล่นน้ำสระกันโตนะคะแม่จ๋าเพราะว่าแม่โมของเราก็อึก้อนใหญ่นะอึก้อนโตก็ออกมานะแม่แตงโมสบายตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ จะพาน้องนะคะลงเล่นน้ำนะคะ แล้วก็จะได้พาน้องกลับบ้านนะคะ